ทีเลยทีเลยเฮ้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 ยกูตาย เฮ้ยอย่าทำกันดิครับอย่าทำกันอย่าทำกัน อุ้ยอุ้ยโอ้ยไม่จับจับกูทุ่มอีกต่างหาก เฮ้ยวิ่งแล้ววิ่งแล้วไม่อยู่แล้วอ้ามันตามกู เฮ้ยเอาล่ะตอนที่ผมได้มาเรียนที่นี่นะเป็นโรงเรียนที่น่าจะค่าเทอมถูกที่สุดแล้วนะ เพราะมันแค่หนึ่งบาทต่อปีเองอ่ะ เออแล้วเราจะทำไงต่อเนี่ยที่เนี่ย โอ้ตะกี้ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ด้วย มีโซฟาเฮ้ยโรงเรียนดีขนาดนี้มีโซฟา ทำไมมันค่าเทอมไม่แค่ทำไมมันค่าเทอมถูกจังวะ แล้วเสียงอะไรมันอันนี้เนี่ยเฮ้ยเราวิ่งได้ด้วยตรงฝั่งขวาตรงนี้ วิ่ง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 อย่างพี่ตูน เฮ้ยอะไรวะนั่นน่ะ เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นวะนะ เฮ้ยพวกมึงจะทำอะไรกันน่ะ เฮ้ย เฮ้ยมันตีกันเหรอเอ้าเราเป็นเพื่อนกันอยู่ไม่ใช่เหรอตีกันทำไมอ่ะวิ่งดีกว่าวิ่งแล้ววิ่งแล้วไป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 วิ่งแล้ว เฮ้ยอย่ารังแกคนที่อ่อนแอกว่าดิเว้ยนี่เอา เอาตายหมดแล้ว แล้วเราต้องทำไงต่อเนี่ยโรงเรียนนี้ อย่าบอกนะแค่ติ้งตีกันอะ นี่นี่นี่เฮ้ยมันจะเตะเรามามามาอืมมาดิอืมเตะเตะมึงรู้ตัวแล้วว่ากูเป็นใคร ไม่บล็อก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  ทีไปเลยทีเลยเออเออเฮ้ยมันหยิบไม้ได้ด้วยเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งดิครับรออะไรล่ะ หยิบ หยิบเราเราหยิบได้ไหมนี่นี่ฮึบ นี่เออทุ่มไปดิครับ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูตายเลยโอ้โห นักเลงโรงเรียนนี้ไม่โคตรโหดเลยแล้วด้วยอ้วนนะดิเฮ้ยกระทืบกูต่างหากต้องไปแก้เหียน มันอยู่ห้องไหนวะ โรงเรียนนี้เฮ้ยมีสระน้ำด้วยโคตรเท่เลย และก็มีคนที่ปิดวีพีอยากใช้ชีวิตแบบธรรมดาแต่เราไม่ใช้ชีวิตแบบธรรมดาแล้วเว้ยเราอะตีกันเราต้องตีกัน และแล้วเราอาจจะเป็นทีมได้ว่ารวยนั่นดิแม่งเป็นกรรมกรเฮ้ยเฮ้ยจะตีกันดิ นี่นี่นี่ทุ่มทุ่มเหมือนกันขอทุ่มด้วย เฮ้ยอย่าทำกันดิครับอย่าทำกันอย่าทำกัน นี่เตะเตะ เตะเตะเตะดิเตะ โอ้โห มาดิครับ อุ้ยโอ้ยไม่จับจับกูทุ่มอีกต่างหากวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วกูไม่อยู่แล้วอ้ามันตาม เฮ้ย อ้าย เฮ้ยเราเราเราหยิบได้ไหมเราหยิบ อ๋ออันนี้คือ กำลังเจอกูแน่ เออ อ้าวทำไมถีบไม่ได้วะอืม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  โอ้ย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 วิ่งละ ไอ้เป็นไง เราต้องจับเราต้องจับมันทุ่มเราต้องจับมันทุ่ม เออ จัดการมันซะโอ้ยนั่นมีบันไดไอ้นั่นมีบันได ฮึบเฮีย จ้ะ มาละ ไปอืมไม่โดนอีกต่างหาก อาพีจีเหรอเออเออโอ้กูสู้ผู้หญิงไม่ได้กูสู้ผู้หญิงไม่ได้ ไปละไปละไปเฮ้ยตรงนี้มีของเราหยิบได้ไหม เราหยิบได้ไหมเราหยิบไม่ได้อะ เราสามารถหยิบของพวกนี้ได้ไหมเห็นเขาหยิบกันได้ เอ้ย เอ้ยเออกูตายเลย แล้วเราทำอย่างอื่นได้ไหมนอกจากการเรียนเนี่ยแบบว่าจะให้เราตีกันแล้วก็สำรวจแมปสินะ นี่มีโอ้โหศิลปะ อันนี้อะไรวะเนี่ย ศิลปะอะไรอ่ะ มองไม่ออกเว้ยไอ้นั่นมาอีกแล้ว เจอกู เจอกูแน่ เออแล้วมันหายไปไหนอีกเอาไปฝั่งนั้น อีมาดิ มาส่งกู มาดิเอ็งจะไปไหนฮะ เอ้ยเอ้ยตอนนี้เรากลายเป็นนักเลงแล้วเว้ย หาตีคนอื่นคุณผู้หญิง คุณผู้หญิง พลังเตะอ๋อเฮ้ยคุณผู้หญิงมึงเอาหลับและเซเบอร์มาจากไหน โอ้โห เฮ้ยหนีก่อน ไอ้ ฮึบจ้ะ มาดิมาดิ เตะแม่ง กูจับทุ่มเลยไหมจับจับจับทุ่มแม่งเลย อุ๊ยไอจับทุ่มแม่งเลย เดี๋ยวป้องกันก่อน มีพลังเตะไม่ขาดเออไม่โดน เออเออโอ้ยโอ้ย จับทุ่มเลยครับ จับทุ่มจับจับทุ่มได้ไหม เราจับว่าจับทุ่มได้ไหมโอ้ยมันจับทุ่มกูเห็นโอ้ยมันจับทุ่มกูอีกอะ ไอ้ เลย โอ้ยโอ้ตายเลยเกมนี้ไม่คล้ายเกมอะไรสักอย่างบนมือถือไม่ใช่บนคอมใช่ไหม มีตรงอะไรเนี่ย เฮ้ยมีคนเล่นเกม Roblox ในนี้ด้วยว่ะ โหแถมมีคนหน้าจอแตกเลยเอ้ยมีคนผู้หญิงคนตรงนี้ เราวิ่งดีกว่าอย่าไปยุ่งกับเขาเถอะเดี๋ยวแม่งฟาดกู เฮ้ยฝั่งนั้นมาตีกันอีกแล้ว เราก็ต้องไปซื้อแล้วต้องไปเผือก ทีบมาดิครับ อ้ายมึงทุบกูจับกูทุบอีก ไอ้ เฮ้ยเออเออ ไอ้เออเออกูตายแล้ว มันไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมเนี่ยนอกจากตีกันน่ะ ฮะโอ้โหมันแต่อยากลองแต่ว่ามันผมอยากรู้เลยว่ามันหยิบของยังไง เนี่ยเหรออย่างเงี้ยเหรอหยิบยังไงวะ มันหยิบของกันยังไงวะ อ๋อ อ่าได้ละได้ละมาเจอกูแน่ ไอ้กูมีกูมีอันนี้นะเว้ยเก้าอี้เจอกู พลังเตะพิฆาตเอ้ย อ๋อเราปาของได้ด้วยเว้ย เดี๋ยวเราเราหยิบโซฟาได้ไหมวะ มันจะหยิบไม่ได้ของใหญ่เกิน ว่าใครมันเป็นโรนัลโดสู้วี่อะไรวะตะกี้ เฮ้ย เราหยิบหยิบหยิบไหมตรงนี้หยิบเหมือนจะหยิบไม่ได้ แล้วใครมัน ใครเป็นโรนัลโดซูวี่ตรงนี้วะ บอกว่าจะหยิบไม่ได้แล้วจะหยิบได้ของแค่บางตัวเท่านั้น โอ้ยถ้าดูคนมันตีกันเอ้ยต้องช่วยเขาละมาเอ้ยเออไม่เคยรู้มาก่อนใช่ไหมไอ้อ้วนไอ้ เลว โอ้ยด้านหลังหยิบเนื้อมาฟาดกู คุณผู้หญิงมานี่ อืม เดี๋ยว เราเตะไม่ได้ว่ะ เราต้องใช้พลังเตะคุณผู้หญิงดิครับฮะ เออ ฮึบจับทุ่มเราต้องจับคุณผู้หญิงทุ่มให้ได้ คุณผู้หญิงมานี่ เตะมา จับจับทุ่มดิโอ้ยเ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 อ้ยคุณผู้หญิงมันไม่โหดจังวะ โอ้โหเอาไม่เจ็บกูตกแบบเลยเอ้าเอ้ยเดี๋ยว เอ้าเอ้าเฮ้ยทำไมหัวกูร้อนเฮ้ยหัวกูร้อนหัวกูร้อน ไป โอ้ยแมวอีแมวแมว มีแมว <laughs> ไม่แมวโอ้ผมกูกลับมาแล้ว อืมมานี่มานี่เลยคุณผู้หญิงทำอะไรกูไว้ มานี่ อืมเออไม่โดนกู เอาเงินเงินเงิน อืมเตะมาครับ มาดิกระบองเหล็กกับสู้กับสู้อ้าว อ้าวอ้าวโอ้ระวังตายกูขอโอ้หมวกกลืดอ้าวหัวกลานเป็นว่าคลิปนี้มันไม่มีอะไรหรอกครับมันแค่การเล่นแบบตีกันแล้วตะกี้เห็นแมววิ่งผ่านด้วยเว้ย โอเคก็จะไปเรื่องนี้นะครับกับคลิปตีกันของในโรงเรียนราคาที่ถูกที่สุดในโลกนะครับบ๊ายบาย ได้เวลาอาหารกลางวันละโอเคผมขอไปกินอาหารกลางวันก่อนนะทุกคนบ๊ายบายอุ้ย เฮียกูหิวตั้งนาน